สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ nutchazaa อีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะมาสาธิตวิธีการใช้ปืนฉีดเปื้อนนะคะ ปืนฉีดเปื้อนของยี่ห้อ TENLUXE นะคะ รุ่น B หนึ่ง คุณสมบัติก็คือใช้ทำความสะอาด หรือว่าฉีดเปื้อนบริเวณที่สกรีนแล้วสีมันเลอะ หรือว่าจะเจอหมึกเมจิกที่ผ้านะคะ ก็สามารถฉีดเปื้อนออกได้ง่ายๆ ด้วยปืนฉีดเปื้อน TENLUXE รุ่น B หนึ่ง นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อไม่มีรอยเปื้อนนะคะ เราก็จะมาทำให้เสื้อเปื้อนก่อนนะคะ วันนี้สิ่งที่จะทำให้ผ้าเปื้อนนะคะ มีอยู่สามอย่างด้วยกัน หนึ่ง ปากกาเมจิก สอง สียาง แล้วก็สาม สีพาดิซอลค่ะ ก็มาลงมือเลย ทำให้เปื้อนก่อนนะคะ นี่เมจิก เมจิก นะคะ ปากกาเมจิก แล้วก็สียางค่ะ สียางสีดำนะคะ นี่ค่ะ ยางดำก็ป้ายลงไปเลยค่ะ เอาห่างๆกันนิดนึงนะคะ จะได้เห็นความแตกต่าง นี่ยางดำ ต่อไปก็เป็นสีพาริซอค่ะ สีพาริซอพาริซอสีเหลืองนะคะ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ เราก็ได้ผ้าเปื้อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ไดร์ให้แห้งค่ะ โอเค แห้งแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ แก้วสแตนเลสค่ะ ก็ใส่เข้าไปในเสื้อนะคะ แล้วก็ให้ผ้าเปื้อนของเราอยู่ที่ตรงกลางของแก้วนะคะ จากนั้นก็ยิงได้เลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเป่า อุ๊ยน้ำหก ลายต่อไปนะคะ สียาง สียางนะคะ ก็สวมเข้าไปในแก้วเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยิง เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งแห้งแล้ว ก็เอาไปรีดนะคะ อันสุดท้ายนะคะ สีพาดิซอเดี๋ยวเรามาลองยิงกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หมดเกลี้ยง เป่าให้แห้งนะคะ เนี่ยค่ะ เททิ้ง นะคะ เรียบร้อยแล้ว ฉีดเปื้อน ก็เป็นการเรียบร้อยนะคะสำหรับการ test เครื่องฉีดเปื้อนนะคะของ TENLUXE รุ่น B หนึ่ง ก็ฉีดออกหมดทุกคราบนะคะไม่ว่าจะเป็นเมจิก สียาง หรือว่าจะเป็นสีพาริซอลนะคะ หลุดหมดนะคะจริงๆผ้าเปื้อนเนี่ย เมื่อกี้มันอาจจะเปื้อนเยอะไปหน่อยก็เลยทำให้ฉีดนานไปหน่อยนะคะแต่จริงๆเวลาเราทำงานเนี่ยมันเปื้อนแค่นิดหน่อยเองเราก็ใช้ตัวนี้ในการช่วยนะคะในการฉีดผ้าเปื้อนออกนั่นเองใช้ควบคู่กับตัวนี้นะคะน้ำยาฉีดผ้าเปื้อนจะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะสนใจปืนฉีดเปื้อน TENLUXE นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Sun Color ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สาม หก สอง หนึ่ง สี่ ได้เลยนะคะหรือว่าซื้อไปแล้วนะคะใช้ไม่เป็นก็สามารถโทรมาสอบถามได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวนัทจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากติดไว้ที่โรงงานสักคนละตัวสองตัวนะคะช่วยได้เยอะค่ะปืนฉีดเปื้อน TENLUXE รุ่น B หนึ่ง นะคะพร้อมกับน้ำยาฉีดเปื้อนตัวนี้ค่ะน้ำยาฉีดเปื้อนของ Sun Color นะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะอ่ะวิดีโอยังไม่จบนะคะเราจะมาดูวิธีการใส่น้ำยาฉีดผ้าเปื้อนกับปืนฉีดผ้าเปื้อน TENLUXE B หนึ่ง นะคะมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็หมุน หมุนกระบอกออกมานะคะ จากนั้นก็ ใส่น้ำยาลงไปค่ะ จะใส่น้อยใส่มากก็ได้นะคะน้ำยาแต่ว่าขอให้ท่วมตัวนี้นะคะตัวดูดน้ำยา เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะประกอบเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้เองง่ายๆค่ะแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะคะก็ลองเทสดูกดปุ่มนี้นะคะวิธีการใช้งานใช้ปุ่มแค่ปุ่มนี้นะคะปุ่มยิงเสร็จแล้วก็ปุ่มนี้นะคะในการเพิ่มวอลลุ่มความแรงของแรงดันน้ำนะคะก็ลองเทสดูค่ะ นี่นะคะ เราจะปรับขนาดไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะวิธีการประกอบปืนฉีดเปื้อน TENLUXE รุ่น B หนึ่ง นะคะประกอบง่ายใช้งานง่ายสะดวกสะอาดประหยัดค่ะ ก็จบแล้วค่ะคลิปวิดีโอจบแล้วจบแล้วจริงๆ